และญาติบ่ใจบ่ใจ เว้าหลายเดี๋ยวบาลง สาวไทยบ้านนานนา ยานว่าสิพลาดพลาดลง อย่ามาตีแถลงลง เกี่ยวผ้าคือมาย่อไก่ สาวบ้านนอกนา ภาษาซื่อๆดอกอาย และอยากมาตัวหัวใจให้หลงที่นางลองลอง คือตัวน้องที่ลงคำว่าเนี่ยยันเต็มตาคือตัวน้องที่ลงคำว่าเนี่ยยันเต็มตาคือหาทางที่อาจมันเอียนที่ลงลองของใจจังแม่นอายว่าง่ายเอาเรื่องหาทำตัวหาให้มากไหลโจจะไว้สูนไก่เด้อพี่โจจะไว้สูนไก่เด้อพี่อาการแบบนี้ละจักสิเอิ้นว่าจังใด อยากเอิ้นอายว่าหลายใจได้บ่นออายเกี่ยวใจผู้ใดแน่ จากจีบสาวหลายคนแจกลายหล่นสะสายอายแว ผมเช็ดอ่อนอ่อนแอ นั่นแน่ มายามกลับมา เอิ้นว่าคนหลายใจ ใช่ไหมใช่ไหมพบใครก็หวานมา เคยได้เห็นจังจังอยู่หลายครั้งจากงานดาวา หลบลอยใจผู้ใดมาเบี้ยวปากปากหวานหวานใจ แบบใดนอใจของอายแบบใดนอใจของอายคืออายฮักเดียวฮักแน่ฮักตัวนอฮักแท้ได้แน่จังไม่จริงให้ลงสุขีและท่าใจไม่มันแต่ตัวแทงดาวท่ามันไม่ใช่ อยากเอินว่าคนหลายใจ แท้เด อาย ละเด้อ
บัดนี้เอ้ยเจ้าพระนางขึ้นเอาเนอะลงศูนย์ลำเลือง โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพ่อมอดค่ะหนูขอ ช่วงคอนเสิร์ตหนูขอมอนิเตอร์เพิ่มขึ้นอีกได้เด้อค่ะเด้อ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอพี่เอก อีกหนึ่งเพลง ครับ
อ่าเขาไป
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเอกรัตนบุรี
มาเท่าสิบยัง คนเลือกทาง คือจังไง แต่ว่าหักยังล้นใจ ดนปานใด อ้ายก็ยังห่วงหา ที่ใหญ่มาในวันนี้ ย้อนว่ามีหลายคนเขาสา ว่าเจ้าเจ็บใจนักหนา ถือเข้าป่า ทิมไว้คนเดียว อ้ายก็ฮักอยู่เด้ออ้ายก็ห่วงเจ้าหลายถึงแม้เจ้าทิมไว้ไว้บนทางสายเปลี่ยวให้เป็นผู้บ่าวเก่าที่เจ้าบ่เคยเลี้ยวยังหักน้องคนเดียวบ่มีมือเปลี่ยนแปลง อ้ายก็ห่วงเจ้าหลายถึงแม้เจ้าทิมไว้ไว้บนทางสายเปลี่ยวให้เป็นผู้บ่าวเก่าที่เจ้าบ่เคยเลี้ยวยังหักน้องคนเดียวบ่มีมือเปลี่ยนแปลง มาเท่าสิบยัง อ้ายก็ยังคือเก่า ยังหักน้องกว่าเขา ผู้สาวเก่าให้เจ้าเข้าใจ ยังหักเจ้า อ้ายก็ห่วงเจ้าหลายถึงแม้เจ้าที่ลอยไว้บนทางสายเปลี่ยวให้เป็นผู้บ่าวเก่าที่เจ้าบ่เคยเลี้ยวยังหักน้องคนเดียวบ่มีมือเปลี่ยนแปลง อายก็ฮักเจ้าเด้ออายก็ห่วงเจ้าหลายถึงมันเจ้าที่ไม่ไว้หมุนทางสายเปลี่ยวให้เป็นผู้บ่าวเก่าที่เจ้าบ่เคยเลี้ยวยังหักน้องคนเดียวบ่มีมือเปลี่ยนไป
เดี๋ยวไปหาก่อนเดี๋ยวส่งคอนเสิร์ตเดี๋ยวเดี๋ยวให้ อยากได้สติกเกอร์ ขออนุญาตนะจ๊ะ
หมอนอิงก็สวยนะ หมอนอิงก็สวยด้วยค่ะ แต่อยู่ในโทรศัพท์ หมอนอิงสวยจัง
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์ครับ วันละนิดเปลี่ยนวันละหน่อย
ถ่ายรูปหน่อย โอเค โอ้ยคนเหยียบตา
ภาษาไทยของวันวันนี้ ทำงานให้เสร็จ แล้วหยุดที่โรงพยาบาล
ไปไปในเด้อจ้า
สั่นสะท้านเพราะงานที่ทำเพราะคำดู
พี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้
ปากและท้องข้าวของก็แพงน้ำมัน